คนละย่านเพราะว่ามันกลับศาสตร์มาเกิด สมัครคักมาแน่แท้
บุญเอ้ยบุญพลาเคยสร้างสร้างบ่เป็นหนทางพอให้อายได้เที่ยวไต
เอามันวิญญาณหรือเป็นตัวคนหรือเป็นตัวจริง
สร้างมีบาปมาแลนเห็นสร้างมีเวรมาแลนตอง ทำให้น้อง
น้องหรืออายบ่บัดนี้น้องหรืออายบ่บัด
แม่นห่างกายละน้อนาง ละนาละนาม ละเดือก่อนซ้อนมาแล้วผู้ฟังก่อนทอนเข้าคู่ผู้มีสู่นางเว้าบ่เงาห่วงห่วงอยากนอน มาอ่อนซ้อนหนักลองผู้ยืนจองอยู่กับไม้ไผผู้มีแฟนคุยดอกอยู่น้ำทางตาย ให้มองตามาพี่สาวผู้ดีอยู่ทางลุมยาสิหัวยุ่มยุ่มให้มองหน้าแต่ผู้ลำซ้ำว่าเป็นนักลองน้องบ่อยากมาสนบ่รู้ตนพี่สายแงนแอนกาย
เออเพิ่นก็สิเบิ่งมันผู้งาม
ออกมา อยู่ บัดเธอนางเอาผัวกะสิมาแถมเหล่าวันวิวาสิมาซอยบัดเธอลำรวยรวยคันบ่ได้สวยเหล่าก็ยังสิได้ แม่นซอยลำละโนนาง ละนา ละนาง ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
โอ้
มิดซีรี
เพิ่นหักชีวิตเพิ่นย่านเจ้า
แม่นหยังคือจังเอิญกูคักแน่แต่อีหาจิตใส่มึง
เอิ้นเอิ้นอยู่ข่อยก็ทั้งเอิ้นทั้งทั้งย่านแม่เอ้ย ให้ให้ข่อยร้อง
มาเป็นตันแม่นหยังเดี๋ยวนี้
ให้ข่อยร้อง เจ้าแม่นเอ้ยห้องข่อยหรือพ่อใหญ่ย่องมาเกิดคือจังเราตายแล้วพ่อใหญ่ย่องเอ้ยให้ข่อยยิกเบิ่งอีกว่านะ
โอ้ย
เอาเจ้าเจ็บบ่นี่
มันเป็นจังไหนเดี๋ยวนี้เจ็บเหมือนตัวเนาะ
เอาหันเจ้าเจ็บก็แสดงว่าเจ้าเป็นเอ้ยห้องบ่แม่นพ่อใหญ่ย่องมาเกิดแม่นบ่
พ่อใหญ่ย่องแม่มึงตี พ่อใหญ่ย่องนั่นเราตายได้สามโคกแล้ว
จังว่าข่อยก็ว่าข่อยก็เบิ่งอยู่นี่เอ้ย
แม่ใหญ่ย่องนั่น
ฮะ
เราเป็นพี่สาวกูซะได้เดี๋ยวนี้
ที่
เออ
ข่อยว่าแม่น
อันนี้นี่แม่ใหญ่ห้องห้องห้อง
ข่อยก็ว่าเจ้าเอ้ยห้องข่อยยิกอีกอีกเจ็บบ่เอ้ย เจ็บบ่ เจ็บบ่เอ้ยคันเจ็บนี่แสดงว่าเจ้ายังยังยังมีวิญญาณยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่เอ้ย
ไหนจะมายิงกัน
เจ้าอย่าให้จังซี่หลายมันคือข่อยรถย่านข่อยย่านเป็นพ่อใหญ่ย่องแม็กบ่ย่านเป็นเมื่อยห้องจัง
โอ้ยจังว่าแม่นี่หยังเนาะแม่นเอิ้นออกมาหยัง